ศูนย์ที่ปรึกษาโยธา ศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญที่จัดตั้งโดยฝ่ายบำรุงรักษาโยธา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ด้วยประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปี ที่เรามุ่งมั่นและพัฒนางานบำรุงรักษาโยธา เราพร้อมให้คำปรึกษาและบริการงานบำรุงรักษาโยธา และงานวิศวกรรมโยธาต่างๆ ภายใต้แนวคิด Smile Smart Start Work กับศูนย์ที่ปรึกษาโยธาด้วย สาม บริการหลักคือ Dam Safety Service การตรวจสอบ เฝ้าระวัง วิเคราะห์ทบทวนความมั่นคงปลอดภัยของเขื่อน การออกแบบซ่อมแซมเขื่อน วิเคราะห์เขื่อนพิบัติ และแผนปฏิบัติการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ไปจนถึงการตรวจสอบชีวภาพทางน้ำ และจัดบรรยาย เพื่อให้มั่นใจได้ในความมั่นคงปลอดภัย และประสิทธิภาพการใช้งานของเขื่อน Civil Engineering Service ไม่ว่าจะเป็นการบริการควบคุมงานด้านวิศวกรรมโยธา และบริหารงานก่อสร้าง งานออกแบบโยธา การตรวจสอบเพื่อประเมินการเสื่อมสภาพของโครงสร้าง กำหนดแนวทางการป้องกัน ปรับปรุง และซ่อมแซม การสำรวจการทรุดตัวและเคลื่อนตัวของสิ่งก่อสร้าง และอุปกรณ์โรงไฟฟ้า และงานซ่อมแซมทางด้านวิศวกรรมโยธา ซึ่งการบำรุงรักษาที่ดีต้องเป็นไปตามหลักวิชาการ ขั้นตอน ตามระยะเวลาที่กำหนด โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ Civil Maintenance Service ตรวจสอบโครงสร้างโยธา ตั้งแต่โรงไฟฟ้าไปจนถึงเสาส่ง เพื่อให้อาคารโรงไฟฟ้า และอาคารประกอบมีความมั่นคงปลอดภัย สามารถใช้งานการผลิตไฟฟ้าได้ตามวัตถุประสงค์ ศูนย์ที่ปรึกษาโยธาได้นำเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความสะดวกรวดเร็วในการทำงาน เพื่อตอบสนองความต้องการและสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้า ตลอดจนการบูรณาการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาระบบประเมินความปลอดภัยเขื่อนแบบอัตโนมัติ เมื่อประกอบกับการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้สามารถตรวจพบจุดที่บกพร่อง ที่อาจนำไปสู่ความเสียหายได้ ก่อนที่ความเสียหายนั้นจะทวีความรุนแรง เป็นการลดค่าใช้จ่าย และเวลาในการซ่อมแซม ลูกค้าสามารถนำไปวางแผนบำรุงรักษาเชิงป้องกันในอนาคต เพื่อให้อายุการใช้งานของอาคารเป็นไปตามที่ได้ออกแบบไว้ อีกทั้งยังสามารถใช้ผลการตรวจสอบในกรณีที่มีสัญญาระยะยาว เพื่อลดหย่อนเบี้ยประกันได้ ทั้งหมดที่เราดำเนินการมาก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้า ว่าเขื่อน โรงไฟฟ้า และอาคารประกอบของท่านที่ได้รับการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ ศปย กฟผ.มีความแข็งแรง มั่นคง ปลอดภัย พร้อมเป็นกำลังหลักในการผลิตไฟฟ้าเพื่อทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง และเราจะมุ่งมั่นดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็น Civil Maintenance Solution Provider ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการบำรุงรักษาโยธา และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจให้กับลูกค้า และเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย Smile Smart Start Work กับศูนย์ที่ปรึกษาโยธา ฝ่ายบำรุงรักษาโยธา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย